สวัสดีครับพบกับผมโบ้รถเก๋งมือสองนะฮะวันนี้วันที่ 29 นะครับ 29 กุมภาพันธ์นะครับซึ่งก็เป็นวันสุดท้ายแห่งเดือนนะครับผมลูกค้าครับวันนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับทำการรีวิวนะครับ Toyota Corona Exsior นะครับตัวนี้เป็น Exsior แล้วนะครับลูกค้าไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับ ตัวนี้เป็น รถยนต์ปี 97 นะครับ 1997 นะครับเครื่องยนต์ 3S นะครับ 2.0 นะครับตัวนี้ เรื่องของกำลังวังชาไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงเลยครับกำลังจัดเต็มที่เลยนะครับผมขึ้นเขาลงห้วยนี่ต้องเป็นตัวนี้นะครับ 3S 2.0 นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะฮะเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับขออนุญาตเอาใจสายเกียร์ธรรมดานิดนึงนะฮะโอเคครับลูกค้าครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปเลยนะครับด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังนะครับผมรถคันนี้รถบ้านสภาพเดิมๆนะฮะ รถบ้านสภาพเดิมๆไม่เคยชนนะฮะไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะครับแล้วก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนด้วยนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเครื่องบอกได้เลยว่าเครื่องดีมากนะครับเครื่องดีช่วงล่างดีนะครับสามารถวิ่งทางไกลได้นะครับระบบแอร์นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องห่วงครับเย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับผมแล้วก็เรื่องของฟิล์มนะครับลูกค้าครับฟิล์มเนี่ยผมทำการติดให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับเนื่องจากว่ามาใหม่ๆเนี่ยมันใสปิ๊งเลยนะฮะ มองดูแล้วมันไม่ค่อยสวยงามนะครับผมก็เลยให้ช่างนะครับทำการลอกใหม่ทั้งคันเลยครับติดให้ใหม่เลยเพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับรถคันนี้นะลูกค้านะสภาพพร้อมใช้งานเลยนะฮะ ซื้อไปลูกค้าสามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะครับผมมีเอกสารชุดโอนให้นะฮะลูกค้าสามารถนำไปโอนได้ที่จังหวัดของลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับอยู่จังหวัดไหนก็โอนได้นะครับลูกค้าครับเพียงเรามีชุดเอกสารโอนลอยจากเจ้าของเดิมนะครับผมโอนได้แน่นอนนะครับเรื่องของการโอนนะครับผมรับการให้ลูกค้านะครับโอนไม่ได้ก็คืนรถคืนตังเต็มจำนวนนะฮะโอเคเข้าสู่เรื่องราวของToyota Corona Exsior คันนี้นะฮะลูกค้าเรื่องของสีนะเรื่องของสี สีสวยเลยลูกค้าสีสวยเลยสีไม่แตกไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับ นะฮะสีสวยมากๆเลยให้เลย 90% นะครับบอกได้เลยว่ารถยนต์สภาพดีๆมาอีกแล้วนะครับลูกค้าครับมาอีกแล้วนะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะลูกค้านะผมลงไว้นะฮะผมลงไว้ Exsior สีเดียวกันนะครับเกียร์ออโต้นะฮะแล้วก็ Toyota ท้ายโด่งสีเทานะครับสีเทาดำนะครับตัวนั้นก็เกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะครับ ยังอยู่นะลูกค้านะยังอยู่นะครับลูกค้าสามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าของผมได้เลยนะฮะ โอเคมา ชมกันต่อครับ รถยนต์3คันล่าสุดที่ผมนำเข้ามานะฮะตอนนี้มีอยู่3คันล่าสุดเลย ที่ลงไว้เนี่ยสภาพแบบ สวยเลยนะลูกค้านะ สภาพไม่หนีกันเลยนะฮะ สีสวยๆเลยนะครับผมนะฮะ สีด้านซ้ายด้านขวาสีเสมอกันเลยนะครับสวยงามเลยนะลูกค้านะรถไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะฮะ นะครับแล้วก็ได้เป็นToyota Corona Exsior ด้วยนะครับผมไม่ใช่ท้ายโด่งนะครับผม สวยงามเลยนะฮะลูกค้าครับ แล้วก็ท่านใดที่ชื่นชอบเกียร์ธรรมดาเนี่ยคันนี้นะฮะสามารถตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับผมนี่ครับทรงสวยเลยตัวนี้ได้เป็น ระบบเบรก ABS ด้วยนะครับผมลูกค้าครับเป็นระบบเบรก ABS นะฮะแล้วก็จะมี airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับผม นี่ครับมาชมด้านนอกกันต่ออีกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะได้เข้าชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะครับลูกค้าครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับผม สวยเลยนะครับตัวนี้ผมเบิกใหม่ให้นะลูกค้านะ มาใหม่ๆนี่เหลืองแบบโอ้โห เหลืองแบบเม็ดข้าวโพดนะลูกค้าผมเบิกให้ใหม่เลยตัวนี้ ผมเบิกให้ใหม่ นี่นะลูกค้าข้างละ450นะสองข้างนะฮะผมไม่รู้ว่าที่อื่นขายเท่าไหร่นะครับแต่ที่โคราชนะครับผมเบิก ที่ร้านอะไรนะครับ450 บาทนะครับสวยปิ๊งเลยนะครับลูกค้านะฮะ เล็กๆน้อยๆผมก็ทำให้นะฮะลูกค้านะ ฮะผมไม่ได้ขายรถตามสภาพนะ รถของผมแต่ละคันผมไม่ได้ขายตามสภาพนะครับจุดไหนที่มันพอแบบว่า ทำให้ลูกค้าได้นะครับผมก็ทำให้นะครับผม นะฮะเว้นแต่ว่ารถเนี่ยเนี้ยบจริงๆแบบมาแบบไม่ต้องทำอะไรก็มีเลยนะครับลูกค้าก็มีอยู่นะรถที่แบบว่ามาแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีอยู่บ่อยๆนะฮะลูกค้า นะฮะแต่ว่าถ้ามันมีตรงไหนแบบว่าเล็กๆน้อยๆพอจะแบ่งปันกันได้เนี่ยผมก็นี่เลยจัดให้ลูกค้าได้เลยนะครับผมโอเคมาเข้าชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันต่อครับลูกค้าครับ มาเลยครับ เรื่องของราคานะลูกค้านะอีกสักหนึ่งรอบนะครับอีกสักหนึ่งรอบเรื่องของราคาผมจะขออนุญาตแจ้งไว้หน้าชื่อเรื่องอย่างชัดเจนเลยนะฮะ เพียงลูกค้าเข้ามารับชมคลิปลูกค้าก็จะเห็นเลยนะครับว่าผมขายในราคาเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ขออนุญาตชี้แจงลูกค้าได้รับทราบนะครับผมได้โปรด เข้าใจตรงกันด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับลูกค้า นะฮะโอเค ชมด้านในกันต่อครับด้านในเป็นเบาะผ้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับผ้ากำมะหยี่นะฮะลูกค้าครับเบาะสภาพดีนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับ นะฮะบอดี้ข้างหน้าสวยๆนะครับคอนโซลด้านหน้าสวยๆเลยนะครับช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะครับแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องเสียงสามารถใช้งานได้ครบปกตินะครับ เล่น USB ได้นะครับตัวนี้ USB ผมเตรียมไว้เพื่อที่จะได้ทดลองให้ลูกค้าได้ฟังเสียงนะครับผมนะฮะ ไล่มาชมบรรยากาศ ประตูหลังกันต่อเลยนะครับลูกค้า อันนี้แผงประตู ด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับลูกค้า สวยๆเลยนะครับผมเป็นผ้ากำมะหยี่สลับกับหนังนะครับผม โอเค ปึ๊บ มาชม บานหลังกันต่อครับบานหลังฝั่งซ้ายนะฮะลูกค้า สวยๆเลยนะฮะ สภาพดีมากนะลูกค้านะท่านใดได้ไปนะครับผมบอกได้เลยว่าท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งช่วงนี้นะลูกค้านะอากาศค่อนข้างจะร้อนเลยนะฮะตอนนี้ก็ อุณหภูมิเนี่ยที่โคราชก็35องศานะฮะณตอนนี้นะฮะ35องศานะครับผมก็มาทำการรีวิวยืนกลางแดดให้ลูกค้าเลยนะฮะ นะครับผม สาเหตุที่ผมมายืนกลางแดดนะลูกค้านะมันจะได้เห็นชัดๆนะฮะ เป็นร่องรอยอะไรตรงไหนเนี่ยมัน จะได้เห็นชัดๆนะครับผมนะครับผมเลือกที่จะยืนกลางแดดนะลูกค้านะตอนนี้ก็ใส่เสื้อกันแดดนะฮะใส่เสื้อกันแดดแล้วก็ใส่หมวก1ใบนะครับไม่ไหวนะครับร้อนแต่พอใส่เข้าไปแล้วก็โอเค สามารถที่จะยืนได้อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะโอเคนะครับผมมา ครับ เรียบร้อยนะครับผมสวยเลยนะลูกค้านะสวยเลยนะท่านใดได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคา <laughs> บอกได้เลยลูกค้าราคาเป็นราคามอเตอร์ไซค์นะฮะเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนลูกค้า ไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงจนเกินไปนะครับแต่ที่สำคัญนะรถคันนี้สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องซ่อมนะลูกค้านะรถไม่เคยติดแก๊สนะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนักนะครับเอกสารครบโอนนะลูกค้านะซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมมีการรับประกันหลังการขายนะครับ1เดือนเต็มนะครับเครื่องเกียร์มีปัญหาผมซ่อมให้ฟรีเลยนะลูกค้านะครับผมรับประกันสินค้ากันขนาดนั้นเลยนะลูกค้า นะครับผม นี่ครับด้านในครับ สวยๆเลยลูกค้า ตัวเนี้ยนะฮะลูกค้าตัวนี้ได้ body กว้างนะ body กว้างนะฮะ body ใหญ่ body กว้างนะครับผมเหมาะมากๆเลยสำหรับ ครอบครัวที่มีสมาชิกในครอบครัวประมาณสัก 4-5 คนนี่นั่งสบายเลยนะลูกค้า นะครับผมโอเค นี่ครับ สวยมากอะลูกค้านี่ครับ ทรงเขาดีมากๆเลยนะครับล้อแม็กแท้เดิมจากศูนย์จากโรงงานเลยนะครับของ Toyota นะฮะ นะครับผมชมประตูฝั่งคนขับกันต่อครับลูกค้า นะฮะ นี่เลยนะครับผม พอเปิดประตูมาถ้าเราเสียบกุญแจคาอยู่นะฮะเสียงเอกลักษณ์ของ Exsior เนี่ยมันจะดังเหมือนรถไฟเลยนะตึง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 นะฮะ แต่ถ้าเราอยากให้มันหายดังแล้วก็ดึงกุญแจออกนะครับก็หายเลยโอเค ชมด้านในกันต่อครับตัวนี้ได้เป็นแอร์แบ็กนะลูกค้านะอย่างที่ผมแจ้งไว้นะครับแอร์แบ็กฝั่งคนขับนะครับผมหรือว่าถุงลมนิรภัยนะครับผมตัวนี้มาอยู่ที่ 297,000 กว่าโลนะฮะลูกค้าเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนนะครับเป็นรถบ้านนะครับผม นะฮะ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหัวเปิดท้ายนะครับผมเพื่อที่จะได้ ชมกันต่อนะครับ มาเลยครับ มาเลยครับลูกค้าครับ เรียบร้อยครับผม สวยๆเลยนะฮะท่านใดได้ไปนะฮะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะฮะผมอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะฮะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะผมมีบริการจัดส่งให้ลูกค้าได้ด้วยนะครับผมส่งได้ทุกวันทุกเวลานะฮะไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับผมแล้วก็ส่งตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับผมนะฮะลูกค้าอยากให้ผมส่งวันไหนเวลาไหนสามารถกลิ้งก้างเข้ามาได้เลยนะครับ 0855754369 นะครับ add LINE ลูกค้า สามารถวิดีโอคอลขอดูรถสดๆได้ที่ 0830005440 นะครับ ต่อกันด้วยฝากระโปรงหลังนะครับ ฝาหลังฝาแท้ฝาเดิมจากโรงงานนะฮะลูกค้า นะครับผมดูหัวน็อตกันได้เลยนะครับผม นะครับ รถสวยๆเลยนะฮะลูกค้า รถสภาพดีๆนะลูกค้านะท่านใดที่อยาก จะได้รถเก๋งราคาหลักหมื่นเอาไปใช้งานนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะลูกค้านะครับดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์แน่นอนนะฮะลูกค้านะ กันแดดกันฝนนะครับ เดี๋ยวน่าจะพฤษภานี่ก็ฝนก็เริ่มจะมาแล้วนะเมืองไทยเรานะฮะนะครับแล้วก็จะมียางไหลให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้มียางไหลให้นะครับผมด้านหลังสะอาดนะลูกค้านะไม่เคยติดแก๊สนะครับผมไม่มีรูเจาะนะฮะ โอเค ปึ๊บนะครับฝากระโปรงหลังปิดเบาๆก็เข้าไปแล้วนะครับผม นะครับ สวยมากลูกค้า เอ็กซิเออร์เนี่ยเขาจะมีเอกลักษณ์ ที่แตกต่างจากท้ายโด่งนะครับผม จุดสังเกตมีหลายจุดนะผมขอยกตัวอย่าง กันชนหลังนะฮะกันชนหลังจะยาวกว่านะครับผมกันชนหลังจะยาวกว่าท้ายโด่งนะครับแล้วก็เรื่องของไฟก็จะเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนทรงนะฮะนะครับผมแต่ตัวนี้อะไหล่นะครับผมสามารถที่จะใช้ด้วยกันได้หลายตัวเลยนะลูกค้า นะครับผมแล้วก็เป็น รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะลูกค้านะฮะเป็นรุ่นที่คนนิยมใช้เยอะมากๆนะครับผมไม่ค่อยเสียไม่ค่อยจุกจิกนะฮะ เป็นรุ่นที่ทนมากนะฮะ แล้วก็ครองอันดับหนึ่งในใจของใครหลายๆคนหลายๆท่านได้ด้วยนะครับผม นะฮะ มาชม ด้านในห้องเครื่องกันต่อครับลูกค้าครับ มาครับ ขออนุญาตเปิดนะครับฟืบ สักครู่เดียวนะครับลูกค้าครับ ครับห้องเครื่องสวยๆนะครับ ห้องเครื่องสวยๆนะครับ คันหน้าเดิมแท้นะครับผมรถไม่เคยชนนะฮะเครื่องยนต์ 3S นะครับ 2.0 นะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมโอเค ไปลำดับต่อไปผมจะไปสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้รับฟังเสียงนะครับ มาเลยครับผม ทรงสวยมากเลยนะครับฟิล์มสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆเลยนะครับผม ฟิล์มผมติดให้80นะครับ80 40นะครับผมด้านหน้า40รอบคัน80นะครับผม นะครับเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับลูกค้าเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ โอเคมาครับ มาครับผม เครื่องเงียบมากลูกค้าเครื่องยนต์เงียบๆนะฮะ นะครับผม เนี่ยครับผม เดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นให้ลูกค้าได้ชมนะฮะ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันนะครับ โอเค ลูกค้าฟังเสียงใกล้ๆนะครับ เรียบร้อยขออนุญาตปิดนะครับ เรียบร้อยครับลูกค้าครับนี่ก็คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับ Toyota Corona Exsior ปี 97 นะครับเครื่องยนต์ 3S นะครับ 2.0 นะครับเป็นระบบเกียร์ธรรมดานะฮะระบบเบรก ABS นะครับผมถุงลมนิรภัยนะครับผม airbag ฝั่งคนขับนะครับผมรถพร้อมใช้งานเอกสารครบโอนนะฮะนะครับผม ซื้อไปสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมอ่ะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะให้ลูกค้าได้ฟังเสียงเครื่องเสียงนะ เครื่องเสียงใช้งานได้นะลูกค้านะ นี่เลยโอเค โอเคครับลูกค้าสนใจโทรเข้ามาได้นะฮะ 0855754369 นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครั้งต่อไปนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ